สวัสดีครับ พบกับชุดช่วงล่าง Mono SS นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้าน FNB Auto Service นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับท่านเจ้าของร้านนะครับ พี่เฟียสนะครับ พี่เฟียสสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำรายละเอียดร้านหน่อยครับว่าร้านพี่เฟียสทำอะไรบ้างครับ
ทางร้านนะครับจะเป็น service รถยนต์นิสสันนะครับทุกรุ่นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยก็คือจะเป็นนิสสันนาวาร่านะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนิสสันเทล่านะครับก็แนวที่ทำก็คือซ่อมบำรุงทุกอย่างนะครับ service ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของเหลวช่วงล่างนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ แล้วก็จะมีล่าสุดที่ทางร้านได้เริ่มเอามาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งหรือเสริมสมรรถนะเกี่ยวกับช่วงล่างก็คือจะเป็นโช้คอัพแบรนด์ Mono SS นะครับ ซึ่งจะเป็นโช้ค monotube นะครับ ข้างหลังจะปรับได้ 9 ระดับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นชุด mono นะครับ
ร้านเรา อยู่ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่เฟียส
ร้านผมนะครับ FNB Auto Service นะครับ ตั้งอยู่ถนนเลียบคลองเปรมนะครับ มาจากสตูดิโอเวิร์คพอยต์ประมาณ 200 เมตรนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ใช้รถยนต์นิสสันนาวาร่าและนิสสันเทอร่านะครับสนใจที่จะเข้ามาใช้บริการศูนย์บริการ FNB Auto Service นะครับทางร้านมีโช้ค Mono SS รับรองท่านแล้วครับเพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่และยกระดับความมั่นใจในการขับขี่ให้กับลูกค้านะครับแล้ววันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ